สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมนะฮะ หยอดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับทุกคน โดยวันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนอย่างปืน AUG นะฮะ ทั้งเกมนะ <laughs> แต่ผมก็จะเล่นผสมปืนอื่นด้วยนะ อย่างเช่นปืนยิงใกล้ก็จะเล่นปืนทอมสันก็มีทอมสันแล้วก็ shotgun นะก็คือลูกซองฮะ ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะได้ <laughs> ปืน AUG หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าลงไปถึงป๊อปเราจะได้ปืนหรือเปล่า โอเค ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปผมด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ขอสัก 12 ไลค์นะครับทุกคน ขอไม่เยอะแล้วก็ไม่มาก ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็จะถึง 1,000 ผู้ติดตามนะครับทุกคนใครที่เพิ่งดูคลิปผมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะ ก็กดติดตามให้กันด้วยละกัน โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมด้วยครับทุกคนไป let's go มาแล้วครับ มาวงฟ้าแล้วกันนะ รอบนี้ผมจะพาเพื่อนเขาบวก รอบนี้ผมเล่นหมดธรรมดานะครับทุกคน คะแนนผมไม่ถึงอ่ะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมป่ะ ผมไม่ค่อยอยากรอตอนที่เราตายปุ๊บแล้วเราจะไปเล่นอีกโลกหนึ่งอ่ะ เราไปเก็บแต้มคะแนนผมว่ารู้สึกน่าเบื่อมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าการที่เราต้องตายแล้วจะได้เล่นใหม่อีกรอบเราต้องไปเล่นเกมอีกรอบหนึ่งมันน่าเบื่อมากเลยนะ หุยมีคนด้วยฮะ อยู่ฝั่งซ้ายมือเรา หวังว่าเราคงจะเจอปืน AUG อย่างเร็วนะ โหไม่มีปืนนะทุกคน ไม่ก็อุ้ยมันลงฝั่งนู้นเลยเสื้อแดงจำได้ชัดเจนมาก โอเคเราเจอฮะ ปืน AUG เรียบร้อย เอ้าทำไมมันไม่มี skin วะ ไอ้แน่ <laughs> ไม่มี skin ก็เข้าหัวได้ฮะ จุกจะจุกเหรอไอ้กางเกงสีแดงมันจะจุกวะเนี่ย มันจะจุกผมแล้วเนี่ย ทำไมปืน AUG เป็นปืน AUG ผมไม่มี skin วะเนี่ย ผมไม่ได้ใส่มาเหรอ น่าจะลืมใส่มานะเนี่ย โอเค จะมาเล่นปืน AUG แม่งไม่ใส่ skin ปืนมา <laughs> ชิบหาย เดี๋ยวปืนยิงระยะใกล้ขอเล่นเป็นทอมสันแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขามาหรือยัง เมื่อกี้เขาโดดตกตรงนี้ประมาณ 3-4 คนเลยนะ มันมีแต่ตัวกางเกงสีแดงเฉยที่มันห้าวจัด <laughs> มันห้าวจัดมันหาผม โอเคกระสุน 80 90 กว่านัด 111 นัดเลยนะ ผมนึกว่าคน <laughs> เห็นเลยเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมาอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวเรามาหาคนแถวนี้ด้วย ไม่ได้เสียงตีนะ ผมจะพยายามฟังเสียงเท้านะ เผื่อจะมีตัว เผื่อว่าจะดัก โอ้ได้ยายังไม่มียาแล้ว ต้อง เฮ้ยเหมือนกับแป๊บๆคนปะ คนจริงด้วย โอ้เฮ้ยไม่ติด อุ้ย ทำไมลากหัวมันไม่ติดวะเนี่ย อ้อมก่อนอ้อมก่อน โอเคเพื่อนเปิดไอวอลละผมก็ยิงดาวแล้วกัน โอเคจัดไป2แล้วครับทุกคน เพื่อนเขาเหลืออีก2นะ ถ้าไอตัวนี้มันโผล่จากเมืองนี้มาอุ๊ยมีเสียงเท้าฮะ ว่าแล้วเชียวมันต้องหนีมาฟาร์มเมืองนี้ เมืองนี้ไม่ค่อยมีของ drop อ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ปืนดีๆก็ได้นะ อุ้ย เอางี้เลยเหรอ อุ้ย2คนนี่แน่ดาวไปแล้ว1คน เจอทอมสันหน่อยเป็นไง เฮ้ยทอมสันมี skin นะเว้ย คิดว่าเป็นหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล ลุกนั่งก็มาว่ะ ผมไม่แน่ใจถ้าเมื่อกี้ผมไม่นั่งนี่เลือดผมจะเหลือ9หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าผมอาจจะดาวก็ได้นะเนี่ย ไอตัวนี้มันก็เล่นปืน AUG เหมือนกันนี่หว่า เล่นปืนดีเหมือนกันนี่ โอเคขอเคลียร์กระเป๋ากันแล้วกัน ไอตัวนี้แทบไม่มียาเลยนะหรือว่าผมเก็บไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมเปิดศพดูแทบไม่มียาเลยผมน่าจะเก็บก่อนแล้วมั้ง มีที่อัปเกรดเหรอ ขออัปเก็บก่อนแล้วกัน โอเคเรียบร้อยฮะ ปืนลูกระเบิดไม่เอาดีกว่านะ ผมเปลี่ยนเป็นเล่น ไม่เอาดีกว่ารอบนี้ไม่เอาปืนพกดีกว่าฮะ โอ้ยมีที่อัปเกรดด้วยแต่ปืนผมอัปเกรดไม่ได้เลยฮะ ปืนลูกระเบิดเหรอเปลี่ยนใจดีกว่าแล้วเรากลับมาเล่นปืนลูกระเบิดดีกว่าเอาไว้ยิงไอ้วอลดีกว่า กินเห็ดก่อน อุ๊ยหน้าเรามีคนนี่มันมาเอาคืนเหรอ มาเอาคืนแน่เลยตัวนี้ เฮ้ยมันยังไม่ท้อใจไอ้เน่กลางไอ้วอ กลางไอ้วอแบบยิง มันกลางไอ้วอเห็นยัง ว่าแล้วเชียวเพิ่งโดดมาใหม่ไอ้วอน่าจะมีไม่เยอะโอเค ขอดูหน่อยว่าโดดมาใหม่จริงเปล่า โดดมาใหม่จริงด้วยฮะปืนขี้กระบอกเดียว กะจะมาเอาคืนแน่เลย กะจะมาเอาคืนเหรอพ่อหนุ่ม มันยิงกันตรงนั้น ผมไม่ค่อยกล้าไปอะ เป็นคนเดียวมันดูเสียวๆไงไม่รู้ มันยิงกันนะ น่าจะสองตีเขากำลังวัดกันอยู่ผมอ้อมดีกว่าฮะ ฝืนผมขึ้นไปอยู่กลางงูดงเตนแน่เลย ผมไม่เห็นเลยฮะ มันไม่เห็นเลย โอ้โหวิ่งมาแล้วตัวหนึ่งดีนะผมไม่ไป ผมมันกลางไอ้วอลเร็วเหมือนกันเนี่ย ดีนะผมไม่ไปหามัน แม้ผมได้โดนมันยิงแน่มันรับเพื่อนมาวิ่งมา เข้าหัวหนึ่งนัดขอสองนัดเฮ้ยเข้าหัวสองนัดไม่ดาวเหรอ ปืน AUG เบาขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้เจ้าตัวนี้มันต้องหมวก3แล้วป่ะ ไปไหนวะหลบหลังหินนะนี่ไงหลบหลังหินจริงด้วย เพื่อนมาวิ่งมาตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนนี่วะ <laughs> มันโดนลุม มันอยู่กลางดนตรีเนี่ยผมรอยิงมันดีกว่าฮะ ผมรอยิงมันดีกว่าผมมาแบบนี้ สวยครับเพื่อน เฮ้ยเบอร์3เข้าเนี่ย ตาเบอร์3ดีไหมเนี่ย ตัวไกลก็มี เพื่อน เอ้ยเข้าหัวหนึ่งนัดเอ้าไม่ยิงตัวนั้นเอาไปซ้ำเสย เพื่อนดาวปะเนี่ย เบอร์3น่าทิ้งได้เนี่ย โอ้กระสุนหมด บ้าเอ้ยเสียดาย ถ้ากระสุนไม่หมดนะตัวเมื่อกี้น่าจะดาวหนึ่งคนเพิ่มอ่ะ เบอร์3ดาวเนี่ยโอ้โหเบอร์3ดาวจริงด้วยไม่แน่เอาทอมสันระยะไกลไปดิ เอาแต่อุ้ยโอ้โห โหบาเลตระยะไกลเหรอดีนะเขาไม่ยิงโดนหัวผมอ่ะ คือยิงโดนหัวน่านัดเดียวน่าจะมีร่วงอ่ะ บาเลตยังไม่เห็นแล้วเนี่ย ทอมสันทอมมี่ทอมสันยิงไล่ไกล โอเคเบอร์4เขามาละ ต้องไปช่วยเบอร์3เนี่ย เบอร์3เขาดาวละ กลางเอาวออย่างไกล คนบ้าอะไรกลางไอ้วอไกลขนาดนี้วะเนี่ย เอา ปิดหน้าอีก เบอร์3น่าจะมีบ่นอ่ะมึงกลางไอ้วอไงของมึงฟ้า โอเค เอามันหายไปเลยมันหนีไปแล้วโอ้ยนั่นไงมันน่าจะหนี มันน่าจะรู้ตัวว่ามันสู้ตีเราไม่ได้มันน่าจะหนี มันหนีแล้วขอเก็บกระสุนกันแล้วกันอุ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่เห็นแล้วเนี่ยว่ามีกระสุน อุ้ย มาเล่นปืนระเบิดมาเล่นของหนักกว่าตัวนี้มาเล่นของหนัก ปั๊มยาก่อน ก่อนอื่นอันดับแรกผมต้องไปเก็บกระสุนกัน อุ้ยอะไรแป๊บๆกระสุนนี่หว่า ศพมันอยู่ <laughs> ศพมันอยู่ในหิน เคลียร์กระเป๋าสีแดงอะนะกระสุนสีแดงเยอะมากเลย120ยังไม่พอ กระสุน120สำหรับผมยังไม่พอ ต้องเก็บ ศพอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ต้องเก็บกระสุนเพิ่มวะเนี่ยกระสุนสีน้ำตาลไม่พอ มันยังไม่พอสำหรับผม ผมไม่มีนะฮะทุกคน เรียบร้อยฮะกระสุน124ตัวหน้านี่มีปะผมไม่มี ใน2กระบอกเลย โอ้ตัวนี้ก็ไม่มี กระสุน124นัด มันเจาะไอ้วอลไม่หมดอะดิ มันจะมีตัวดักเราไหมเนี่ย โอเคทางสะอาดฮะ เอาเบอร์2ออกไปแล้วเบอร์2ออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ผมเพิ่งดู มัน จะมีคนดักเราปะล่ะ ไปดูฮะวงมาละวงเริ่มเจ็บแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมอยู่บนนี้ส่องดีกว่า กลัวมีคนดัก แล้วก็แวะหากระสุนไปด้วย ไม่น่าจะมีนะ โอ้น่าจะไปอยู่ในเมืองหน้าเราหมด ขอหากระสุนแถวนี้ก่อนแล้วกัน124 นัดมันไม่พอสำหรับผมจริงๆ สำหรับผมต้องประมาณ200 นัดอะ แถวนี้น่าจะมีกระสุนสีน้ำตาลอยู่นะ โอเคได้เหรียญอยู่ โอเค155ถือว่ากลางๆ ถือว่าชื่นขึ้นมาหน่อย โอเคได้เหรียญอีกกูเหรียญ3,900ถ้าเบอร์2ยังเล่นอยู่นะผมจะเล่นไปชุบเพื่อนเลยนะร้านค้าตรงหน้าเราเอง แต่เขาไม่ได้เล่นละ เฮ้ยเบอร์3วิ่งโล่งๆไม่โดนยิงเหรอ น่าจะไม่มีคนนะเนี่ย <laughs> วิ่งโล่งขนาดนั้นไม่โดนใครยิง หน้าเรามีคน มันน่าจะไปชูเพื่อนแน่เลย เฮ้ยระวังนะเบอร์4 <laughs> หลังเรารู้สึกโล่งๆเอาเนี่ยว่าแล้วเชียวหลังเรารู้สึกโล่งๆมีจริงด้วย ไอ้แน่เจ็บมากเจ็บมาก ทำไมผมรู้สึกว่าด้านหลังผมจะมีวะ <laughs> กลางไอ้วอกันดีกว่าฮะ โอ้ยนี่มันเล่นสไนป่ะสไนหรือว่าอะไรเมื่อกี้กระสุน เขียวขาวผ่านหน้าไปเลย น่าจะสไนนะตัวเนี้ย อุ้ย แล้วตัวกันเหรอ มันกับสไนมันยิงจากอีกที่หนึ่งมา มันอยู่ตรงไหนวะมีตี้อื่นอยู่นะเดี๋ยวผมหาก่อน นะฮะอ๋ออยู่นู่น AKS แน่เลย อยู่บนหลังคาเลย นี่ฮะอยู่บนหลังคาจริงด้วย ทำไมตัวหลังเราไม่ยิงมาแล้ววะเนี่ยหนีไปแล้วเหรอ โอ้เฮ้ยโหมันด่าผมเนี่ย <laughs> มันเอาคืนเฮ้ยผมมีเข็มฉีดยาอยู่ลืมเห็น ผมไม่น่าทัน เรียบร้อยเลย โอเคเพื่อนชุบอยู่ <laughs> โอ้ย เบอร์4ใจดีมากเลย อันดับแรกเราต้องหาที่โล่งก่อน เขาซื้อบัตรทองให้เราด้วยนะดีนะที่ยังมีปืนติดตัวอยู่ เมืองนี้ก็น่าจะเป็นเมืองที่ผมว่าปลอดภัยที่สุดแล้วนะ มีของ drop เยอะมากที่สุดละอ้าวเบอร์4ตายแล้ว ไปแล้วนะเพื่อนผมจะตั้งใจเล่น สุดความสามารถ โอเคโอ้โห อย่างนั้นต้องได้ปืนยิงระยะไกลสักกระบอกหนึ่งนะเนี่ย มันยิงกันละฮะปล่อยมันยิงไปก่อน เกาะ ได้เกาะ2กับหมวก2แล้วนะ อันดับต่อไปก็คือหาปืนยิงโอ้ยหมวก3หายากนะเนี่ยจะได้หมวก3วงแบบนี้ ถ้าได้ปืน AUG จะดีกว่านี้อีก โอ้โหได้ปืน AUG ทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย <laughs> บุญเยอะจัด โอ้วงเล็กมากเหลือตั้ง6คนนะฮะ เฮ้ยเราโดนลมปะเนี่ย ยังไม่เห็นตี้ฝั่งนู้นเลย กระเป๋าอ่ะ อ๋อยา โอเคขอบใจเพื่อนมากโอ้ย2กล่องก็ยังต่อได้อยู่นะ ตอนละตอนนี้ยิงแรกกับเขาได้ละมียาตั้ง2กล่อง เอาละฮะรอยิงแรกเลย ยังไงเขาต้องอยู่แถวๆนี้อย่างแน่นอน ฝั่งรถเหรอ หรือว่าหลังเรา ใจเย็นนะ นะฮะอยู่บนดอยนู่นแหละ อยู่อย่างอุ้ยมันปาโดนมาโดนผมเต็มๆมันรู้แล้วผมตรงนี้ไอ้เนี่ยไอ้แน่ไอ้แน่เจ็บมากมันกลางไอ้วอ เอาเฮ้ยเพื่อนดาวเจ็บหายละโอ้โห กลางไอ้วอไม่ทันมันลากเลย เอาไงล่ะเหลือผมคนเดียว <laughs> มือสั่นละงานนี้ มือสั่นเลย มันบินมาอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยไม่ติด <laughs> เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยเลย ที่2 7 คิวได้อยู่ครับทุกคน